สิบบาท สิบบาท ซื้อมาเมื่อวาน ตอนเย็นรีบพาเก็บไปข้างนอก เลยไม่ได้ใส่ตู้เย็น ทำก๋วยเตี๋ยวให้แกกิน กำละสิบบาท อันนี้ก็สิบบาท อันนี้สิบบาท โอ้ยเยอะแยะ ทำก๋วยเตี๋ยว อันนี้ ทั้งหมดเนี่ย อันนี้ห้าบาท อันนี้ห้าบาท ลืมไม่ใช่สิบบาท สองอันนี้สิบบาท อันนี้ก็เยอะแยะเลย ยี่ ยี่สิบห้าบาท โอ้ยกินไม่หวัดไม่ไหวรวม รวมมะเขือด้วย รวมแตงกวาด้วย เยอะมาก กินไม่หมด คือเซลพ่อค้าอยู่ว่ากิโลน่ะโกงกิโลเปล่ากิโลอ่อนมาก ใส่เท่าไหร่ก็ไม่เต็มกิโลสักที ที่นี่เขาสามร้อยยอดนะคะ นี่ดู แตงกวากิโลละยี่สิบบาท มะเขือเปราะกิโลละยี่สิบบาท ไอ้นี้ เพื่อนบ้านให้มาฟรี อันนี้เพื่อนบ้านให้มาฟรีมะม่วงเนี่ยโอ้โหเป็นดงมะม่วงเลยที่นี่นะเดี๋ยวว่างๆจะถ่ายให้ดู อันนี้ก็มัดละสิบบาท คะน้ามัดละสิบบาท ถั่วฝักยาวมัดละสิบบาท คือเขาสามร้อยยอดนี่ก็ เออ พี่สาก็อยู่ติดทะเลมันของถูกมากๆเลยตลาดนัดนะนะ ซื้อของจากตลาดนัด อันนี้กรอบอร่อยจาก เอ่อชาวบ้านเขาขาย ของถูกมากๆ ขนม แผ่นละแผ่นละห้าบาท ขนมจะแพงนิดหนึ่งแต่ว่า ทั้งแจกทั้งแถม อันนี้ ยี่สิบบาท คือไปไปตอนเย็นแล้วเขาแกก็เลยแจก
สามไป
Deep in the shadows, I know it's hard for one foot.